ก่อนจะปลูกพืชผักในช่วงหน้าแล้ง ควรจะหาพวก พวกฟางพวกใบไม้พวกหญ้าแห้งอะไรมาคลุม แปลงคลุมกระถาง ก่อนที่เราจะปลูกนะครับท่านผู้ชม มันจะช่วยรักษาความชุ่มชื้นไว้ให้เรา สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สำหรับโต๊ะปลูกตรงนี้ผมจะปลูกพวกกะหล่ำ กะหล่ำปลี ช่วงนี้ก็เป็นช่วง หน้าหนาวแล้วก็จะเข้าสู่หน้าแล้ง ฝนก็ไม่มีแล้วก็ท่านผู้ชม นะจะปลูกผักจะปลูกอะไรก็ ควรหาพวก พวกหญ้าแห้งหรือฟาง นะครับใบไม้แห้งอะไรต่างๆเนี่ยเอามาคลุม นะกระถางกระคลุมตะกร้าคลุม ภาชนะที่เราจะปลูกก่อนการคลุม แปลงหรือคลุม กระถางที่เราปลูก จะคลุมหนาคลุมบางก็อยู่พืชอยู่ที่พืชเราจะปลูก ถ้าพืชที่มันเพาะกล้ามาแล้วก็คลุมหนานิดหนึ่งได้เพราะว่า เวลาเราปลูกไปแล้วมันต้นมันโผล่ขึ้นมา แต่ว่าถ้าเป็นพวกเมล็ด เราหว่านเมล็ดต่างๆนี่ก็ควรจะคลุมบางๆนะครับเมล็ดเขาก็จะได้แทง นะได้งอกได้แทงขึ้นมาได้ง่ายนะครับก็คลุมบางๆ ประโยชน์ของการคลุมแปลงก็ อันที่หนึ่งก็รักษาความชื้น ความชื้นของดิน ไม่ให้ดินเราหน้าดินเราแห้งนะครับหน้าดินเราแห้ง อันที่สองก็ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำ อย่างผมปลูกอย่างเงี้ย ข้างบนผมมีหลังคาทั้งข้างบนนี่ก็จะมีโซแลนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พรางแสง ก็จะรดน้ำวันเว้นวัน ก็ช่วยประหยัดน้ำไปได้อีกหนึ่งวันนะครับ อันที่สามก็ มันจะช่วยรักษาพวกจุลินทรีย์ต่างๆ ที่มีในธรรมชาติเนี่ยมีในดินนี้อยู่แล้วแหละ หรือที่เราเอามาผสมน้ำแล้วมาเติม มา มา มารดมาฉีดมารด นะจุลินทรีย์เป็นสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆถ้าความชื้นไม่มีเขาก็ตาย นะครับเพราะนั้น แปลงผักหรือกระถางผัก ปลูกในตะกร้าอะไรต่างๆนี่ก็ ควรจะมีอะไรมาคลุมนิดหนึ่ง นะให้หน้าดินเขาได้มีความชุ่มชื้นนะครับท่านผู้ชมครับ นะพืชผักของเราก็ไม่ขาดน้ำด้วยจุลินทรีย์เราก็ไม่ตายด้วย นะจุลินทรีย์ก็ทำงานเต็มที่ นะช่วยให้พืชผักของเราเจริญเติบโตนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับท่านผู้ชม นะเกร็ดเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย มาแนะนำท่านผู้ชม สำหรับพี่น้องเกษตรมือใหม่ เพื่อท่านใดที่ อยากจะปลูกผักในช่วงหน้าหนาว นะเดือนนี้ก็เดือนพฤศจิกา ธันวาตุลาก็ไปถึงนู่น ต่อจากนี้ไปก็จะแล้งนะครับท่านผู้ชมครับ จะแล้งไม่มีฝน ก็หน้าหนาวเหมาะสำหรับการปลูกผัก เอาไว้กินครับท่านผู้ชมครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ